เอาสวัสดีครับพี่น้องตอนแรงๆครับผมมื้อนี้มาเบิ่งน้องๆแล่นว่าวครับผม สวัสดีครับน้องหยังน้อครับนี่ครับ
ครับน้องน้ำครับผม
น้องน้ำเนาะครับเนาะโอ้ ว่าวจุฬาครับพี่น้องกับน้องน้ำเฮาพี่น้องครับผม บรรยากาศบรรยากาศยามมื้อแลง นี่ครับ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพอ
นี่อันผู้ใดไล่เสียกอยู่พุ่นนะน้องหยังพุ่นนะ
มันดู
น้องแมนยูบ่ครับนั่นครับ โอ้น้องแมนยูพี่น้องพุ่นนะพูดนะไล่เสียกไวๆอยู่พุ่นบรรยากาศยามมื้อแลงครับตะเวนกำลังสิลงดินพี่น้อง ประมาณสี่ห้าโมง โอ้ลอยไล่เสียกออกบักเงี้ยเว้ย มาฐานมาฐาน
พอละมั้ง
<laughs> เออไปแล้วพี่น้องไปแล้วไปแล้วโอ้โหโอ้โหโอ้โหไปแล้วพี่น้องโอ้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 ใส่ใส่โอ้ คันใส่หางหลายก็นี่นี่ ต้องเฮ็ดหางยาวกว่านี้จังสินิ่งกว่านี้น้องๆเอ้ยนี่ จะสำเร็จขึ้นอยู่พุ่นนะ <laughs> โอ้แน่นอนของเขาพี่น้องน้องๆว่าวจุฬามื้อนี้โอ้แล่น <laughs> ลมบ่มีนี่แล่นอย่างเดียว โอ้ คันมีลมนี่ขึ้นน้องๆเขาอีหลีพี่น้องเนี่ย โอ้ขึ้นดีขึ้นดีพุ่นนะ <laughs> แน่นอนแน่นอน แน่นอนแน่นอนฝนนะแล่นไปฝนท่านได้ลงอยู่ฝนนะโอ้ยแน่นอนขนาดฝนนะเจิดไว้ไว้อยู่ แน่นอนแน่นอนพี่น้อง <laughs> ไปไปย่างไงเบิ่งกันพี่น้อง บรรยากาศดีแห้งยามมื้อแลงพี่น้องครับผมพุ่นนะ โอ้ฝุ่นฝุ่นนะโอ้ลมสิเบิดบ่หือเนี่ยลมเปลี่ยนทิศบ่หือคือจังไดคือ เซินไปเซินมาพี่น้องครับ <laughs> โอ้แล่นจะสุดกันแท้เลยเว้ย <laughs> โอ้แน่นอนแน่นอนของเขาพี่น้อง น้องแมนยูครับกับน้อง น้องแมนยูเป็นคนแล่นพุ่นนะทวนทวนอยู่พุ่น น้องอัน อีหยังก่อนนี่ใส่ชมพู่นี่เป็นคนปล่อยให้ น้องน้ำมาสั่นครับปล่อยให้ครับนี่ โอ้ ไปแล้วพี่น้องแล่นหัวซักหัวขวมขางมันแท้จะจะขั้นพุ่นนะ หยุดก็บ่ได้นะลมมันบ่มีพี่น้อง <laughs> โอ้ ฝนนะทวนทวนทวนในเรื่องฝ่าเห็นบ่ครับพี่น้องพุ่นนะ แน่นอนแน่นอนพี่น้อง แล่นฮอดบ้านได้บ่บาดนี้นี่บ่มีลมเนาะเฮ็ดจั่งใดพี่น้อง แล่นไปเรื่อยซั่นแหล้ว <laughs> เออเออลมมาก็ซัดขึ้นพี่น้อง ลมเบิดก็ตก เออกำลังลงพุ่นพี่น้องลมเบิดแล้ว เออบ้านพี่น้องครับมีลมบ่นะพี่น้องครับผม มีคนแล่นว่าวกันบ่พี่น้องทางบ้านพี่น้องครับคอมเมนต์บอกกันเข้ามาครับโอ้โหตกแล้วตกแล้วพี่น้อง จังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้องเด้อครับผมเนี่ยแล่นว่าวยามมื้อแลงครับน้องๆครับมื้อนี้ ว่าวผมก็มีอยู่นะตัวใหญ่พี่น้องแต่ว่ายังบ่แล่นนะพี่น้องเพราะว่ามันบ่มีลมนะถือว่าส่ำนี้นี่แล่นบ่ได้พี่น้องครับคันแล่นสิให้มันอยู่ข้ามคืนนะ ก็เลยบ่แล่นครับมื้อนี้ครับ มื้อใดคันแล่นเดี๋ยวสิมาถ่ายคลิปให้กันเบิ่งอีกครับพี่น้องครับ บรรยากาศยามมื้อแลง โอ้แน่นอน ตกแล้วพี่น้องพุ่นนะเอา กะสิประมาณนี้ครับพี่น้องครับผม คลิปนี้ครับ พามาเบิ่งน้องๆแล่นว่าวครับพี่น้องครับอ่ะ เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับผม ผู้ใดมาเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ เพื่อบ่พลาดคลิปมันๆต่อไปครับผมคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ไป บรรยากาศดีแห้งพี่น้อง อีสานบ้านเฮาครับผมพุ่น